สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเปิดกุกระเป๋ากันนะคะ วันนี้ก็อยู่ด้านล่างนะคะ ก็เรายังไม่ได้ไปสำรวจอะไรนะคะ ก็ด้านล่างเราก็จะมีตรงนั้นค่ะเป็น มันจะเป็นรางน้ำแข็งแล้วก็ที่วางรองเท้าแล้วก็อันนี้เป็นกรงกระต่ายเก่านะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นตู้ปลากัดนะคะ เรามารีวิวกระเป๋ากันเลยค่ะ ลูกแรกนะคะนี่มันจะมีมันพันกันมั่วหมดเลยค่ะ จะมีอยู่สี่ลูกนะคะ ที่เหลือก็เป็นของแม่หมดเลยสี่ลูกลูกแรกก่อน ลูกแรกอ่ะลูกนี้ ลูกนี้ยายซื้อให้ค่อนข้างจะเก่านะคะ นี่ค่ะยายซื้อให้ยายยายไม่ใช่ยายแม่ของแม่นะ เป็นยายน้องของแม่นะคะ เอ้ย เป็นยายก็คือน้องของ น้องของยายของเรานะคะ ชื่อว่ายายนันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีช่องเดียวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซิลิโคน เป็นซิลิโคนนะคะ ก็ค่อนข้างจะไม่ดีแล้วนะคะ มันก็เป็นอย่างนี้ค่ะ จะมีจุดๆสีดำๆนะคะ ลูกต่อไป ลูกนี้ก็ราคาก็จะไม่ได้นะคะ จะเป็นสายอย่างนี้นะคะ เราจะตั้งไว้นะคะ ลูกต่อไปแม่ให้นะคะ แม่ซื้อมาแล้วแม่ไม่ค่อยชอบนะคะ ตอนแรกมันก็สวย แต่ว่าพอซื้อมาแล้วแม่บอกว่ามันใส่ของของแม่ไม่พอ ก็จะเป็นสายสีทองอย่างนี้ค่ะ เป็นสายโซ่ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ มีอยู่ช่องเดียวนะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ จะเปิดมันแล้วนะคะ อุ้ยหนามากค่ะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ด้านใน อันนี้ก็เปิดได้นะคะ เปิดได้อย่างนี้ค่ะ ก็อย่างนี้เลยนะคะ อุ้ย นี่ค่ะ เรา เรา เราก็พูดใต้ได้นะคะ แต่เราจะไม่พูดใต้กันนะคะ เพราะว่า เพราะว่าถ้าพูดใต้บางคนก็จะอาจไม่เข้าใจนะคะ คือแบบเราพูดใต้ได้แต่เราไม่พูดไง บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะคะ แล้วก็เอาพัดลมมือถือมาตั้งจออยู่ด้านหน้าตรงนี้ด้วยค่ะ น่าสบายเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะคะ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นแค่นี้ละค่ะ ลูกนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ สายยาวนะคะ ยายก็อันนี้แม่ให้นะคะ อันนี้น่าจะลูกร้อยห้าสิบ ต่อไปอันนี้ ลูกละห้าสิบบาท เป็นกระเป๋าเป้อย่างนี้นะคะ อุ้ยยังมีลูกอมอยู่เลย แอบกินตอนสอบนะคะ อุ้ยเดี๋ยวครูรู้ ขอโทษด้วยนะคะคุณครู คือ คือ เอ้ย ทุกคน อย่างนี้อยู่ด้วยอ่ะ แบงค์ แบงค์ปลอมตอนนั้นเรา เราไปบ้านน้อง แล้วเราพกแบงค์ปลอมไปเล่นด้วยดูสิ ก็มีอยู่พอประมาณนึง ก็จะมีสองช่องนะคะ ก็จะเป็นลายคิตตี้ เราชอบคิตตี้นะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิด ขอปิดก่อน นี่ค่ะ ขอให้ดูรายละเอียดด้านนอก อันนี้ก็จะเป็นดำๆนะคะ ยายซื้อให้แบบมือสองนะคะ เรารู้ได้เลยนะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นแถบอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่างนี้ มีสองช่องซิปนะคะ ซิปแรกจะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะไม่มีอะไรนะคะ จะเป็นช่องเล็ก ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนเดิมนะคะ มีเงินอยู่นะคะ ก็จะเป็นลูก ลูกเท่านี้ค่ะ ลูกเท่านี้เลย เท่ามือเรา เกินมือเราไปนิดนึงนะคะ ลูกนี้ร้อยกว่า เอ้ย ไม่ใช่ร้อยหนึ่ง ห้าสิบบาท จำได้ตอนนั้นยายซื้อให้ เออ ยายคนนี้ก็คือน้องของยายเราอีกแล้ว แต่ว่าเป็นน้องคนสุดท้องนะคะ ยายแต๋วนะคะ ซื้อให้ห้าสิบบาท ต่อไปลูกนี้แม่ซื้อให้ ลูกละสองร้อยมั้ง มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะฉายน่ารำคาญนิดนึงนะคะ ออกจะน่ารำคาญ อันนี้ก็จะเป็นสายสีชมพูที่เขาผูกมาติดกับอันนี้ แล้วก็อันนี้คือสายสะพายอย่างนี้ค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้ใส่ชุดอะไรนะคะ ก็ไม่ได้ไปเที่ยวอยู่บ้าน เดี๋ยวเราจะพาสำรวจบ้านคลิปหน้านะคะ อันนี้คือคลิปแรกของเรานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ตรงนี้มันก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ ก็ยังอยู่ช่องเดียวนี่แหละ นี่ค่ะ มันก็ด้านด้านในก็จะเป็นซิลิโคนนะคะ ซิลิโคนใสๆอย่างนี้ค่ะ ไปเห็นไหม นี่นะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ นะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ งั้นก็จบกันไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ เราถ่ายเป็นคลิปแรกค่ะ บ๊ายบายนะคะ